วันนี้เราจะทำอะไรครับลูก
กินขนมอินเดีย
กินขนมอินเดียป๊าป๊าเพิ่งกลับมาจากอินเดียครับ แล้วก็ซื้อขนมมาฝากคำแพงเยอะมากเลย มีทั้งหมดกี่กล่องครับลูก
5 กล่อง
หนูอยากลองอันไหนก่อนครับ เพราะคำแพงเคยทานขนมอินเดียมาก่อนไหมครับ
ปุริปัน
ปานิปุริครับลูก
ปานิ อันนั้นถือว่าเป็นขนมใช่ไหม
อันนั้นเป็นอาหารว่าง
เป็นอาหารว่าแต่นี่น่าจะเป็นขนมเลยนะ
อันนั้นนะ อันนี้เป็นขนมจริง ๆ เลย
แกะอันนี้ก่อน
อ้าวหนูอยากชิมอันนี้ก่อน โอเค
แต่อันนี้น่าทานนะ
นกนี่หน้าตาเป็นแบบนี้จะสวยมากเลยนะครับโอ้แพคเกจจิ้งสวยมากเลยนะครับ ว้า
เอ๊ะ
หายไปแล้วหนึ่งอัน
หายไปแล้วหนึ่งอัน
ใครให้แอบชิมยกมือขึ้น
หนึ่ง
<laughs> ป๊าป๊าให้หนูจิ้มว่าหนูจะจิ้มเอารสชาติอะไรครับ
อ่ะบอกทุกคนหน่อยครับว่าในกล่องนี้มีรสอะไรบ้าง
มีกี่รสครับ
หลากหลายสีเลย
หนูเลือกให้ป๊าป๊าเลยครับ สีที่ป๊าป๊าชอบมากที่สุดคือ สีเขียวไม่มีสีน้ำเงินในนี้ให้พ่อเวหนึ่งอันป๊าป๊าของพ่อเวสีอะไร
สีน้ำเงิน
นี่นะ
แกงพ่อฉัน
ของหนูสีชมพูหรือเปล่า
ทำไมหนูไม่เอาสีชมพูให้พ่อ
เอาสีเดียวกัน
อันนี้ของพ่อเวจะเป็นรสชาติแบบช็อกโก้นะครับช็อกโก้จะเป็นสีแบบ
มันต้อง อ๋อ
เอาช็อกโก้
ออก ส้มๆนะครับ
โอ้ยนี่
หน้าตาของเวก็จะเป็นประมาณนี้เป็นแบบ
อันนี้ของหนูเป็น
สีช็อกโกแลตเลยนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราทานขนมอินเดียกันนะครับ เพราะว่า
อุ๊ย
ไม่เคยซื้อมาทานเลยอู้ของคำแพงสีส้มสวยของป๊าป๊าสีเหลือง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะทุกคนครับเหมือนสบู่ยูสุแบบ
<laughs>
ลดขนาดมาเลยเนาะลูกเนาะ
อ่ะคุณคำแพงครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ได้แต่หวานไม่มีความส้มเลยเพราะว่าหนูกินแล้วหนูไม่สบายอยู่แล้วก็หนูไม่ได้รสชาติอะไรเลย
อ่ะพ่อเวีย
ทุกคน ผมเพิ่ง หวานมากหวานแบบ
ของตัวเองรสอะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แบบหวานหวานหวานมากเลยเนาะลูกเนาะ
ของป๊าป๊าเป็น mango ถ้าเป็นขนมอินเดียเขาจะเน้นแบบหวานแบบหวานโดดนะครับ
หวานมาก
อันนี้ให้กี่คะแนนครับ
อุ๊ย
90
เด็กๆน่าจะชอบเพราะมันหวานแล้วก็อย่างเช่นเวชิมของคำแพงไปเมื่อกี้จะมีกลิ่นส้มด้วย
อ่ะพ่อเวให้เท่าไหร่กล่องแรก
เวให้ถ้าเป็นตอนเด็กอ่ะจะให้100ปั๊ม
เอาตอนนี้
เอาตอนนี้เหรอ
<laughs>
<laughs> ถ้าตอนเนี้ยให้85ก็แล้วกันเพราะมันหวานมากว่าอาจจะกินเยอะไม่ได้
หนูให้99
ต่อไปให้80ยิงกับกล่องต่อไปอยากชิมอันไหนครับกล่องนี้
อันนี้ไหมครับ
หน้าตาเขาเนาะเหมือนบ้าบิ่นเดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้นะครับ
จะอร่อยหรือเปล่านะ
อันนี้กล่องเขาบอกว่า coconut dry fruit นะครับ เป็นขนมลาดู หนูไหมว่ารู้ไหมว่าขนมลาดูคืออะไร
ของพระพิฆเนศเหรอ
ถูกต้องเก่งมากเลย
เก่งมาก
อันนี้เป็นขนมที่องค์พ่อพระพิฆเนศโปรดปรานนี่สวยมาก น่ากินมาก
เอาให้ทุกคนดูหน้าตาก่อนครับ
หนูตกใจคิดว่ามีมด
ทุกคน หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับเฮ้ยเราไม่เคยเห็นขนมลาดูแบบนี้มาก่อน
เหมือนมันมีมดอยู่นะป๊าป๊า
ไม่ใช่ครับเขาเป็นผงมาผงแบบนี้เฉยครับ น่ากินนุ่มนิ่มด้วย
อุ้ย
เอาชิมดูสิลูกเอาให้ทุกคนดูก่อนใกล้ๆ
แต่น้องจะก้อนไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ
อร่อยไหมลูก
หวาน
เขาจะมีความย้วยอะครับเพราะว่ามีมะพร้าวเขาใช้เป็นมะพร้าวเป็นส่วนประกอบนะครับ
เขารู้แล้วว่าเหมือนอะไร
แล้วทุกคนตั้งใจทานมากมันอะไรครับ
ทุกคนอารมณ์เหมือนมะพร้าวแก้วมาก
เฮ้ยแต่อร่อยนะ
อร่อยคล้ายๆมะพร้าวแก้วแต่เอามาทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ถั่ว
อร่อยมาก ทุกคนอร่อยมากเลยอ่ะ หวานหวานมันๆไม่ได้หวานเกินไป
เหมือนมะพร้าวแก้วไหมคะ คล้ายๆมะพร้าวแก้วแต่พวก
หวานอ่ะ
ใส่ ถั่วเม็ดเม็ดใหญ่ๆอร่อยมากอุ้ยอันนี้
หวานไป
อร่อย
เขาชอบเพราะเขา
อันนี้ชอบมากเลย
อันนี้ชอบ ถ้าจะให้เทียบนะครับก็เหมือนแบบเวลาที่แบบตากับยายทำขนมต้มไหมเจ้าของ
อือ
ขนมต้มแล้วแบบเขาจะคั่วใส่ไปใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเขาไปลอยกินใส่เขาจะเอาไหม
อันนี้หนูให้กี่คะแนนครับ
50
ให้น้อยจังเลย
เพราะเวให้ลอยเพราะเวชอบเพราะเว
อร่อยมาก
เหมือนอารมณ์แบบเรากินไส้
ไม่หนูเปลี่ยนคะแนน
ข้าวต้มเลย
หนูให้เปลี่ยนคะแนน
เป็น
43
43ได้น้อยจัง
เพราะว่าหนูไม่ชอบด้วยความที่หนูไม่ชอบมะพร้าวด้วย
อ๋อคำแพงไม่ชอบมะพร้าว
แต่เวชอบ
เฮ้ยอร่อยจังเลยอ่ะหยุดไม่ได้เลยต่อไปเอาสีอะไรครับ
ปะ
สีน้ำเงินนะครับอู้อันน่ากินอันนี้ก็น่ากิน
มัน
Exotic บักลาวานะครับเดี๋ยวลองดูนะ แกะยังไงนะ อันนี้หน้าตาดีมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ฮะ ป๊าป๊าชมพ่อเมย์ไม่ใช่เหรอลูก
ชมของ
อ๋อ
ตืดแต่เดอู้หน้าตาน่ากินมาก
โอ้
เหมือนข้าวปั้นเลยลูก หนูจะเอารสไหนเราจะหยิบคนละรสจะได้ดูว่าแต่ละรสยังไงบ้างนะครับ น่ากินมาก อันนี้โอ้พ่อเว
ของพ่อเมย์เลือก
อันนี้เหมือนข้าวปั้นเลยลูก
อันนี้ดีกว่าเหมือนรังนก
คำแพงแอบชิมไปแล้ว
ของเมย์ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้คล้ายๆรังนกแล้วก็มีไข่นกข้างในนะครับแน่นอน
งั้นป๊าป๊าเลือกอันนี้เพราะยังไม่มีใครเลือกน้องของป๊าป๊าเป็นอันนี้นะครับคล้ายๆกับเบอร์เกอร์เลย
ของหนูอร่อย
เป็นไงบ้าง
เนาะ
อุ้ยหวานมากอะดูเหมือนจะหวานมาก
ของเขาไม่ได้หวานมาก
อุ้ยแต่อร่อย
อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยเลย
กินกับกาแฟตอนเช้าคือได้เลยตัวเอง
ทุกคนอร่อยมากเลยครับมันจะแป้งคล้ายๆกับแป้งครัวซอง ข้างในก็จะเป็นแอลมอนด์แล้วก็มีความหวานแล้วก็มันด้วย
อารมณ์เหมือนตอนเห็นตอนแรกนึกว่าจะหวานแบบหวานปี๊ดเลยนะแต่ว่ากินเข้าไปแล้วความขนมปังความแอลมอนด์เข้ามาน่ะมันก็เลยแบบข่มความหวานไปก็เลยเป็นแบบอารมณ์แบบกลมกล่อมมากเลย
กี่คะแนนครับ
100
โอ้ หนูชอบมากเลยเหรอลูกเขาเรียกกี่คะแนน
95ครับเพราะว่าต้องกินกับพวกชากับกาแฟจะเหมาะมาก
ปาให้ 90ที่หนึ่งยังเป็นมะพร้าวแก้วอยู่อ่ะกล่องไหนก่อนครับลูก
ตอนนี้
กล่องนี้ อันนี้คือขนม
แบบ
ลาดูโมทกะเหมือนเดิมครับแต่เป็นลาดูคนละสูตรนะ
ลาดู
คนละสูตรกับอันแรกอันแรกจะเป็นสูตรมะพร้าวครับอันนี้อาจจะเป็นลาดูที่หนูชอบก็ได้เพราะไม่มีมะพร้าวครับลูก
ถ้าดูจากกล่องแล้วน่าจะช็อกโกแลตแอลมอนด์
เฮ้เด ลาดูอีกหนึ่งครั้ง ป๊าป๊าอย่าเก็บไว้ถวายจังอันนี้ขอเก็บไว้ถวายดีกว่านะครับเดี๋ยวป๊าป๊าถวายก่อนแล้วค่อยทานอันนี้นะครับ
โอเคครับ
มาดูกล่องสุดท้ายกันนะครับกล่องสุดท้ายจะเป็นแต่หน้าตาดีมาก
กล่องโชว์กล่อง
เอ๊ะแสดงว่าแมงชอบมากจริงๆได้100คะแนนเต็มเลยแล้วก็ทานไม่หยุดเลยครับ
แต่ในใจพ่อยังชอบอันนี้อยู่อารมณ์เหมือนขนมไทยมาก
หนึ่งสองสามปึ๊บโอ้อันนี้เป็นลูกอินทผลัม
วิ อ๋อ เป็นอินทผลัมลูก
นี่น่ากินมาก เป็นอินทผลัมด้านในนะครับแล้วก็จะเป็นพวกธัญพืชอ่ะ
ให้เลือกเลย
คำแพงเลือกอันไหนครับ
อุ้ยเหมือนอุ้ยคือในผักเกษตรป่ะคะหรือทุกคนดู เว้นว่าแบบ ในผักเกษตรนะครับแต่ไม่ใช่
คำแพงเลือกอันไหนครับ คำแพงเลือกอันไหนครับเลือกแล้ว
อืม
อร่อยไหมลูก
หวานมาก
คำแพงชอบอีกแล้ว พ่อเว
แบบ
ตัวเอง มันได้ผักเกษตรที่รีบจะคลอง
โบแมนดอกมันคือเม็ดไอ้นั่นเม็ดทานตะวัน
อ๋อเออไม่ทานตะวันทุกคน
อืม หวาน
เม็ดไอ้ที่เขาแท้อะเป็นเม็ดฟักทองปะอันนี้ของป๊าป๊ามันเป็นในเนี้ยครับไม่รู้ว่าเป็น
หวานไป
เม็ดอะไรอยู่ข้างในนะครับนี่สีเหลืองๆสอดไส้มันจะเป็นอินทผลัมแห้งนะครับแล้วก็สอดไส้เดี๋ยวป๊าป๊าลองชิมดูก่อนนะครับ
เหมือนมันเลย เหมือนมันเลย
ไม่หวาน ธัญพืชเลยครับ
อินทผลัมกับธัญพืชเลย
เป็นความหวานจาก
อินทผลัม
อินทผลัม
หวานน่ะ
ความมันจากธัญพืชหนูให้กี่คะแนนครับ
10 เต็ม 10
10 เต็ม 10
พ่อเอ
เอาไปให้90
ให้100
ให้100หรอ
ไม่หวาน หนูให้ที่หนึ่งอันไหนครับอันไหนที่หนึ่งของหนู
นี่
อันนี้เหรอครับ
อ๋อทำไมเป็นกล่องนี
อันนี้ที่หนึ่งของคำแพ้ ง
เป็นกล่องนี้นะครับ
ส่วน ลาด
ของพ่อเว
ู คือที่หนึ่งของพ่อเว
คือกล่องนี้อร่อยแล้วก็สีสวยด้วย
ส่วนของป๊าป๊านี่อุ้ยก็ตรงตามสีที่เราชอบเลยนะป๊าป๊าชอบสีเขียวอัน
อ๋อจริง
อ้าวหนูก็ชอบสีน้ำเงินด้วย
นี้ที่หนึ่ง
นี่นะครับ
ก็เป็นการเปิดกล่องแล้วลองชิมดูอร่อยแล้วก็สนุกด้วยนะครับ
ไม่ไหวแล้วหวานนะ
<laughs> บ๊ายบายทุกคนก่อนลูกไว้เจอกันคลิปหน้านะคร
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคัรับไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไว้วันไหนที่แบบคำแพงมีขนมใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแกะรีวิวให้ทุก
บ
อ้าวเจอแล้ว
คนฟังอ๋อ
ล้อเล่น
เราเล่นใช่ไหมครับบ๊ายบายทุกคนนะครับฝากติดตามคลิปคำแพงหน่อยครับ
ฝากตามคลิปคำแพงหน่อยครับกดติดตามช่องพวกเราได้นะคะบ๊ายบาย